สวัสดีครับ อ่า วันนี้ไม่มีอะไรมาก จะมาพูดเกี่ยวกับ อ่า หลังอัปแพทบ่ายสามมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก่อนอื่นเราไปที่ช็อป อันนี้จะเป็นคลิปที่บ่น บ่นอย่างเดียวเลย เพราะว่าผมมองว่ามันเกินไปสำหรับผมนะ ผม ผมมองว่ามันเกินไปสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเติมหรือไม่เติม อ่า ต่อก่อนอื่น อ่ะ ชุดซิก มีชุดซิกเข้ามาในช็อป ห้าร้อย เพชร สุ่มออปชั่นเอาเอง บวก หนึ่งถึงสิบสาม อ่ะ แล้วต่อมามีอะไรอีก ผมไม่คิดนะ ตอนเนี้ย ผมไม่คิดว่ามันจะมีกิจกรรมที่ให้ตีหินบวกแล้วเอามาแลกชุดซิกแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าแม่งเล่นเอามาขายเลยไม่น่าจะมีกิจกรรมหรอก แล้วต่อมา อ่า ไอกล่องชุดขั้นสูงขึ้นมา อันนี้ตอนแรกมัน จี เจ็ด ไหม G แบบชุดเช่าอ่ะ จี เจ็ด รอบต่อมาเป็นชุดเช่า G อะไรไม่รู้ อาจจะ จี เก้า หรือเปล่า หรือ จี แปด อ่ะ แต่ แต่ที่ ที่น่าเกลียดอย่างหนึ่งที่ผมคิดได้ก็ เอ้ย ที่ผมพูดได้ก็คือกล่องซิก มันน่าเกลียดมาก ถาวรด้วยแลกเปลี่ยนได้ถ้ายังไม่ใส่ ถึงมันจะเกลือหรืออะไรนะ แต่คือผมมองว่ามัน มันเกินไป มัน มันดูแบบมันยังไม่น่าเอามาตอนเนี้ย มันยังไม่น่าเอามาตอนนี้ คือเหมือนกะจะสูบเงินอย่างเดียวเลย เพราะว่าคน คน คนที่เขาเล่นกันที่เห็นเยอะๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่คนเติมใช่ไหมล่ะ เหมือนมึง มันกะจะเอาแบบคนเติมอย่างเดียวเลย อ่ะ ต่อมา เพราะผมก็เป็นคนที่เติมนะ เติมซื้อพรีเมียม ซื้อหยวน ซื้ออะไร ซื้อมาใช้ ก็คือต้องเติม ก็เติม แต่ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง อ่า มันเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กล่องสุ่มเนี่ย ไอ้กล่องสุ่ม สี่สิบเก้า เพชรอะ มันความจริงอะไม่ต้องบอกหรอกว่ามันตั้งแต่เปิดเซิร์ฟถึงวันที่ สิบเก้า อะ แล้วเอาออกอะ มึงบอกก็ไม่ต้องเอาออกหรอก เอาจริงๆนะ ถ้าผ่านมาเห็นนะ ถ้าแอดมินแบบเพจมาเห็น เพราะว่าเขา มันจะมีคนพวกแอดมินอะเคยทักผมมาบ้างอะไรอย่างงี้ แต่คือ แปลว่าเขาต้องเห็นช่องผม เห็นคลิปผมอยู่บ้าง ถ้าเห็นนะ ก็คือก็ต้อง ต้องเข้าใจอะว่าน่าจะเป็นเพราะผู้บริหารหรือการตลาดหรืออะไรไม่รู้นะ ที่ทำให้เกมดีๆมันกลายเป็นเกมกาชาไปแล้ว อ่ะ ก็ อ่ะ ต่อมาเข้าใจว่าซื้อแบบลิขสิทธิ์มานะ แต่คือบางครั้งมันก็เหมือนกอบโกยเกินไปอะไรแบบทำให้มัน มันยิ่งเสียสมดุลเข้าไปใหญ่ ถึงมันระยะยาวมันอาจจะดูไม่มีผล แต่ผมมองว่ามันทำให้ผู้เล่นใหม่อ่ะสามารถท้อได้เลย อ่ะ Mastery Box ก่อน Mastery Box ไม่รู้จะบอกทำไมว่าเอาวันออกวันที่ สิบเก้า บอกไปเลย เอาออกวันที่ สามสิบ อะไรเงี้ย หรือไม่เอาออกหรือมีตลอดไปบอกไปเลย ยังไงมันก็มีคนสุ่ม เปลี่ยนแค่ของอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ อ่ะ ต่อมา แล้วสิ่งที่น่าเกลียดที่ผมมองว่าน่าเกลียดเลยก็คือ การเอา เพชรไอเนี่ยเพชรลงดันออกอ่ะคือของไทยอ่ะของเกาหลีอ่ะเขาไม่มีที่ลงดันแล้วได้เพชรมาลงดันก็จริงนะแต่คือเขายังมีแจกใบดันบ้างยังมีแจกบ้างแต่เซิร์ฟไทยเปิดมาเก้าวันสิบวันเนี่ยไม่เห็นแจกเลยสักกระใบ แล้วก็คือเอาออกไปแล้วอ่ะตัวอย่างที่สายฟรีจะลงกันอย่างเช่นลูน่า ปุ๊บอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนบอกอ่ะกูให้ lim อ่ะพูดแบบหยาบหน่อยกูให้ limit ต่อ channel มึงเพิ่มแต่กูเอารางวัลรายวันออก จริงคือเหมือนเป็นข้อแม้อะอารมณ์จริงๆอ่ะคือแบบแค่เพิ่มต่อ channel เนี่ยแค่แก้โค้ดนิดๆหน่อยๆเนี่ยของมันไม่ล้นเซิร์ฟหรอกให้คนเขาได้เล่นบ้างไม่ใช่ว่าต้องมารอดันรอดันแล้วคืออ่ะเอารางวัลรายวันออกแม้แต่หิน medium หินแบบกล่องสุ่มกากๆเลยเนี่ยยังไม่มีให้เลยหายไปหมดเลยหายไปหมดเลย เพชรก็ไม่มี อ่าจะลงดันต้องเติมอย่างเดียวหรือไปซื้อใบดันอย่างเดียวอ่ะแล้วต่อมามีอะไรอีก อ่ะอย่างดันแปดห้าก็ไม่มีเดี๋ยวดูรันดันร้อยห้ามีไหมเดี๋ยวดูผมยังไม่ได้ดูดันร้อยห้า อ่ะดันร้อยห้าไม่มีอยู่แล้ว ต่อไป ดันเก้าห้ามีไหม ดันร้อยสิบ ดี เอ็กซ์ ไม่มีอะไรเลย อ่ะดันร้อยห้าไม่มีไปดูดันร้อยสิบต่อมีอะไรไหม มันเป็นสิ่งที่แบบมันผมมองว่ามันไม่ควรจะทำอะไรขนาดคือควรแจ้งล่วงหน้าก่อนหรืออะไรไม่ใช่อยู่ดีๆก็ เอาออกก็เอาออกดื้อๆเลยเอาออกกลางวันด้วยกลางคันเลย แล้วก็มีอะไรอีกอะข่าวที่ว่า ไปแบนไม่รู้ว่าจริงไหม ข่าวที่ว่าไปแบนคนที่ลง quest ซิลแล้วออกเข้าออกเหมือนจะปั๊มหาคุม จี หก อ่ะคือ มันจะไปแบนเขาทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจถ้าแบนจริงๆนะ จะแบนทำไมในเมื่อเป็นช่องมันเป็นระบบของเกมที่ว่าถ้าคุณลงไม่สำเร็จคุณก็โดนค่าปรับเป็น อี เอ็กซ์ พี ซึ่งระบบมันก็ทำมาอย่างนี้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรแล้วทำไมถึงต้องแบนเขา อ่ะมีแค่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเพราะผมยังไม่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมไปดูไม่ได้อ่ะเนี่ยมีแค่ดันหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยที่ลงแล้วเนี่ยสองรอบ ได้อะไรได้ใบดัน รอบรอบที่ห้าได้กล่องมาสุ่มรอบที่สิบได้อ่าใบสุ่มสกอร์ขั้นไฮ อ่ะแล้วทีนี้ คือเนี่ย เออแทนที่สายฟรีอ่ะอย่างน้อยเขาจะยังลืมสำหรับสำหรับผมนะเขาจะยังลืมตาอ้าปากได้มีกำลังใจเล่นสามารถหาเพชรมาลงดันต่อได้เรื่อยๆแบบวนวันหนึ่งอ่ะอาจจะลงได้ไม่เยอะนะอาจจะลงได้แค่ดันละไม่กี่รอบแต่อย่างน้อยอ่ะเขายังมีกำลังใจไปฟาร์ม ดันเจ็ดสิบแล้วเอาเพชรไปลงดันอื่นแต่เนี่ยคือตัดหนทางทุกคนตัดหนทางเขาหมดเลยแล้วซึ่งของในดันอ่ะมันขายไม่ออกมันแทบจะขายไม่ออก มัน เหมือน คือคนเติมอ่ะ เขาก็เติมเป็นเพชรซื้อแทบไม่ต้องมาซื้อของในฝากขายเลย แล้วทีนี้พอไม่ต้องซื้อของในฝากขายแล้วเป็นไง ของในตลาดมันขายไม่ค่อยออก มันไม่ค่อยมีคนซื้อไปใช้ มัน มันออกยาก ทำให้คนไม่มีเงินไปลงดัน หรือลงไปก็ไม่คุ้มเพราะของโดนกดราคา ราคาถูกล้นตลาด มัน มัน มันเป็นเหมือนแบบกลายเป็นเกมที่ pay to win ไปเลย จากตอนแรกที่แบบเล่นเกาหลีมา เออ เขาสร้างเกมจริง เขามีต้นทุนที่ต่ำกว่าจริง แต่ว่ายังมี ยังรู้สึกว่ามีความแฟร์กับผู้เล่นมากกว่าค่ายไทยเลย คือพูดตรงๆเลยว่ามันไม่แฟร์กับผู้เล่นเกินไป แม้กระทั่งการที่บอกจะเอากล่องสุ่มออก แต่ว่ากูเอากล่องสุ่มเหมือนเดิมเลย แค่เปลี่ยนตัวเลขข้างหลังเป็นเลขสอง แล้วเพิ่มกล่องสุ่ม สุ่มเอา อ่า อุปกรณ์ขั้นซิกเมทัลมาอีก ไม่ต้องทำของกันแล้ว ไม่ต้องลงดันหาของแล้ว เปิดสุ่มเลย คนมีตังค์ ง่ายๆจบ คนลงดันก็ลงหาไปเถอะ ต่อมา สงสัยเห็นคนขายขั้นมิททิวขั้นซิกกันเยอะมั้ง แอดมินก็เลยบอก เฮ้ย เอากล่องสุ่มมาลงเองเลย ไม่ต้องไปซื้อไอ้พวกนั้น อ่ะ มีอันนี้สามสิบวัน แล้วมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อยากรู้เหมือนกัน มัน มันเป็นสิ่งที่ควร มันเป็นสิ่งที่น่าบ่นอ่ะ มัน มันไม่รู้จะพูดไง ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่ามัน มัน มันไม่เนี่ย ส่วน ผมคิดว่าส่วน ส่วนใหญ่นะ เพราะว่าผมในมองในมุมที่ผมก็เป็นคนเติมมา ผมมองว่ามันเอาเปรียบคนที่ไม่เติมเกินไป อ่า ถามว่า อ่ะ ผมเติมไหม อ่ะ ผมมีหยวน ผมมีหยวน คือผมเติม ผมมีพรีเมียม คือผมเติม ผมมีพรีเมียม ผมเติม คือผมเติมจริงๆ อ่ะ แล้วทีนี้ แล้วคิดถึงคนที่เล่นไม่เติมดิ คนที่เขาแค่อยากได้ความสนุกจากเกมเนี้ย แล้ว แล้วคือแทนที่แบบคนเล่นเยอะๆสนุกสนุกถึงแม้เขาจะไม่ได้อุดหนุนอ่ะ แต่มันทำให้สังคมเกมอ่ะ มันหนาแน่น มันดูน่าเล่น แทนที่มันจะได้มีผู้คนเยอะๆในการเล่นกับต้องหายไปทีละคนทีละคนอาจจะหายไวขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่มีกล่องซิกลงมาหรือเปล่า แล้วระบบเพชรก็หายไป มีแต่ channel เปล่าๆ มีแต่ channel ห้องว่างๆให้คนไปลง แต่ว่าไม่มีบัตรดันหรือเพชรไปลง มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ เอาเป็นว่าก็พูดแค่นี้แล้วกันเผื่อแบบแอดมินหรืออะไรพวกนี้มันผ่านมาเห็น แค่นี้แหละ แล้วกัน